สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับเนาะก็หลังจากหยุดสงกรานต์กันไปเนาะแล้วก็ได้เที่ยวสงกรานต์แบบควันหลงนะครับที่พระประแดงนะครับเนาะหรือหลาย ๆ ที่ที่เป็นวันไหลนะครับตาม จังหวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคตะวันออกของประเทศนะครับ ก็คงคิดว่าสุด ๆ กันหลาย ๆ คนแล้วนะครับเนาะกับสำหรับสงกรานต์ในปีนี้นะครับเนาะ ของแถมที่ตามมาด้วยนะครับก็ผมว่าน่าจะเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าโควิดก็ระบาดเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับในช่วงนี้นะครับก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพนะครับต่อให้เราได้รับวัคซีนแล้วนะครับแต่อย่าลืมว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านของเรา ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเรานะครับเราเป็นโควิดกลับไปบ้านเนี่ยก็เสี่ยงที่ให้ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเนี่ยติดเชื้อ แล้วก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนนะครับของการเป็น ภาวะแทรกซ้อนของโควิดได้นะครับแล้วก็อันตรายถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันนะครับยังคงต้องระวังนะครับเนาะ วันนี้ก็จะมาในเรื่อง ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นศาสตร์ของด้าน เวชเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผมจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องอื่นนะครับเนาะผมเรียนรู้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AntiAging นะครับก็เคยไปเข้าคอร์สเรียนรู้กับเขานะครับว่าเขาดูอะไรกัน นะครับเขาใช้ supplement อะไรกันดูหมดนะครับการ ความเชื่อเรื่องโลหะหนักกับอนุมูลอิสระก็ไปเรียนรู้มานะครับเนาะแล้วก็บางส่วนเนี่ย ผมก็เห็นด้วยนะครับบางส่วนผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเรียนรู้แม้กระทั่ง การทำการทำเสริมสวยนะครับโดยที่ไม่ใช่การใช้มีดก็ไปเรียนรู้มานะครับเนาะหรือแม้กระทั่ง การแต่งหน้าเนี่ยผมก็ไปเข้าคอร์สเรียนแต่งหน้าครับช่างแต่งหน้ามานะครับดูว่า ศาสตร์ของการแต่งหน้าเนี่ยที่ทำให้สวยขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้มีดเนี่ยเขาทำยังไงเขามีมุมมองยังไงนะครับก็เป็น ส่วนช่วยที่ทำให้เราดีไซน์เรื่องพวกนี้นะครับ ก็กลับมาที่เรื่อง เวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับก็มีวิวัฒนาการหลายๆอย่างนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับเนาะ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในคนยุคปัจจุบันนี้นะครับมีอายุที่มากขึ้นนะครับสุขภาพคนอายุหกสิบสมัยนี้ครับกับคนสุข กับคนอายุหกสิบเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับหลายๆคนเนี่ยรวมทั้งผมด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพใช่ไหมครับ ไม่ต้องมีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับก็อยากจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับอยากมีชีวิต ที่นานขึ้นโดยที่ปราศจากโรคนะครับแข็งแรงไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต หมดแรงนะครับแล้วก็สิ้นลมในไม่กี่วันนะครับเราอยากจะเป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่า ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับไม่สบายสะเงาะสะแงะนะครับและอยู่ติดเตียงเป็นสิบปีนะครับเป็นแผลกดทับติดเชื้อสารพัดนะครับ เป็นภาระกับลูกหลานแล้วก็สิ้นใจ กว่าจะหมดลมไปนะครับ ก็ครอบครัวก็หมดเงินหมดทองไปเยอะแยะนะครับ ผมว่าชีวิตแบบหลังเนี่ยไม่มีใครอยากได้ จริงไหมนะครับ งั้นศาสตร์ของการชะลอวัยการทำให้ดูดีขึ้นปราศจากโรคร้ายแรงนะครับ ที่ติดต่อได้และติดต่อไม่ได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้หมดนะครับ ก็มีการตรวจสอบการ test หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทาน supplement นะครับ การใช้หยูกยาบางตัวที่ทำให้อายุยืนยาวมากขึ้นใช่ไหมครับ supplement ก็ blah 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 เต็มไปหมดเลยนะครับเนาะก็มีเรื่องของการกินแล้วก็มีการเจาะเลือดตรวจระดับวิตามินต่างๆในร่างกายก็มีการการทำกัน ซึ่งอันเนี้ยตรงไปตรงมานะครับ วัดได้ อะไรที่มันวัดได้เนี่ยมันก็โอเคทั้งหมดนะครับเนาะแต่ที่นี่มันมีบางเรื่องที่ผมเองก็ยัง question mark อยู่นะครับ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังกัน พอดีมีคนไข้ถามถึงนะครับ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังกัน หัวข้อนั้นก็คือนะครับ Live Blood Analysis นะครับ มันเชื่อถือได้แค่ไหนนะครับเนาะเป็นการเจาะเลือดตรวจปลายนิ้วนะครับเนาะแล้วก็เอามาส่องตรวจดูนะครับเนาะก็คือเจาะปลายนิ้วนะครับ แล้วก็เอามาใส่บนแผ่นสไลด์แล้วก็ส่องในกล้องจุลทรรศน์ดู ดูลักษณะเซลล์เม็ดเลือดว่ามันวิ่งเป็นยังไงเกาะกลุ่มอะไรเป็นยังไงนะครับ พอจะทำทำนายได้ว่าตัวคนไข้เองมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะเล่าในรายละเอียดนะครับ ขออนุญาตกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel พวกเราด้วยนะครับ Live Blood Analysis นะก็เจาะปลายนิ้ว เอาเลือดแปะสไลด์ แล้วก็ส่องกล้อง microscope กล้องเหมือนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆครับ ตอนมัธยมต้นนะครับ เราเรียกเทคนิคว่า dark field นะครับ microscope dark ที่แปลว่ามืด field แปลว่าสนามนะครับ dark field คือบริเวณที่ดูเนี่ยให้มันมืดๆนะครับ microscope คือใช้กล้องกำลังขยายส่องดู ลักษณะของเม็ดเลือดแดงของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะดูลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะประเมินหลาย ๆ อย่างเป็น clumpy เกาะเป็นกลุ่มนู่นนี่นั่น อาจจะเห็นโลหะหนัก หรือแม้กระทั่งอาจจะเห็นพยาธิด้วยนะครับ แล้วก็จะวินิจฉัยโรคต่าง ๆ เต็มไปหมดเลยนะครับเนาะซึ่งในการตรวจโดยการแพทย์แผนปกติเนี่ยนะครับ แผนทั่วทั่วไปอ่ะแผนปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับเนาะอันเนี้ยในความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยเอ่อมันยัง controversial อยู่นะครับ controversial อยู่คือยังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เราต้องคิดตามนี้ก่อน เราต้องเชื่อว่าหมอแผนปัจจุบันอย่างพวกผมเนี่ยกับหมอแนว anti aging นะครับที่เขาทำบัตร live blood cell analysis เนี่ยหวังดีต่อคนไข้นะครับอยากให้คนไข้ปราศจากโรคทั้งปวงนะครับ แต่ประเด็นคือวิธีที่การทำ live blood cell analysis เนี่ยมันเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับคำถามคือทำไมมัน controversial ถึงยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับหนึ่งก็คือ lack of scientific evidence นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น subjective คือความรู้สึกของคนไข้ คนเดียวโดดๆนะครับ ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยมันไม่ได้นะครับเนาะ มันต้องวัดได้ทำซ้ำได้นะครับ แล้วก็ต้องทำในหมู่มาก แล้วก็ทดลองเปรียบเทียบผลระหว่าง control group กับกลุ่ม กลุ่มที่เป็น disease แล้วก็มีบัตร live blood cell analysis เป็นตัวเปรียบเทียบ มันต้องเป็นแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่เชื่อถือได้นะครับเนาะ ประเด็นที่มันเป็นแบบนี้แล้วมันมันยังไม่มีเนี่ยทำให้ น้ำหนักของความน่าเชื่อถือเนี่ยมันลดลงนะครับ แล้วข้อที่สอง subjectivity แปลว่าอะไร แปลว่า สไลด์อันเดียวกัน ผมจะตีเป็นสองประเด็นนะครับ คือหมอกับคนไข้ สไลด์อันเดียวกันนะครับ ให้หมอหลายๆคนดู วินิจฉัยโรคไม่เหมือนกันด้วย Live Blood Analysis ในขณะเดียวกันนะครับ คนไข้หนึ่งคนนะครับ ในภาวะที่แตกต่างกัน เช่น วันนี้อาจจะกินน้ำน้อยไปเนื่องไหมครับ เลือดเกาะตัวมากกว่า ในวันที่กินน้ำปกติ แล้วก็ให้คุณหมอท่านเดิมเนี่ย เอามาส่องกล้องทำ Live Blood Analysis เนี่ย การแปลผลก็ต่างกันอีก ทั้งๆที่แค่กินน้ำน้อยลงเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น subjective มากๆนะครับงั้นการแปลผลมันไม่ควรจะเลบายแบบนี้นะครับเนาะ ข้อที่สามคือ lack of standardization นะครับ ก็สอดคล้องกับข้อที่สองนะครับ ก็คือว่า สไลด์หนึ่งอันเนี่ยแพทย์หลายๆคนดูอาจจะวินิจฉัยไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ซึ่งมัน ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ อย่างโลหะหนักเนี่ย ถ้าไม่มีมากในร่างกายเนี่ยครับ มันเจาะเลือดตรวจก็รู้แล้วใช่ไหมครับเนาะมันเจาะตัวเลือดตรวจก็พอรู้ได้ ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยมันใช้วิธีดูจาก Live Blood Analysis เนี่ยมันอาจจะไม่ ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่ง potential for misdiagnosis นะครับ อาจจะให้การวินิจฉัยผิดก็ได้ นะครับ ใครจะไปทราบใช่ไหมครับเนาะ และสุดท้ายเนี่ยมันจะมีผลอันนึงเขาเรียก placebo effect placebo effect ก็คือว่า สมมติว่าครั้งนี้เราเจาะเลือดใช่ไหมครับ แล้วผลเลือดออกมาเป็นแบบนี้ แปลผลว่าเป็นโรค blah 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 แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับ มาเจาะเลือดนะครับ ผลเลือดดีขึ้นนะครับ คนไข้ก็รู้สึกว่าตัวเองหาย ทั้งทั้งที่ มันอ่านจากผลแค่ live blood cell analysis มันเป็นการหลอก ไม่ไม่ใช่หมอหลอกคนไข้นะครับ แต่ว่าคนไข้จะหลอกความรู้สึกตัวเองว่า เขาดีขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ตั้งแต่ต้นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้ นะครับ ประมาณนี้ งั้นเหตุผลที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่คือความน่าเชื่อถือเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเนาะด้วย ห้า ข้อนี้ นะครับ สุดท้ายก็จะย้ำอีกทีคือ Live Blood Cell Analysis เนี่ยเอาเป็นว่ามันยังไม่มี scientific approve การยืนยันทางวิทยาศาสตร์ทำการทดลองแบบวิทยาศาสตร์นะครับที่พิสูจน์ได้จริง ๆ ว่ามัน เชื่อถือได้นะครับ มันไม่มี sensitivity specificity นะครับว่ามันเท่าไหร่ยังไงต่อโรคอะไรนะครับเป็นความน่าเชื่อถือทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน ยังค่อนข้างน้อยอยู่ แต่วงเล็บไว้นะครับว่า ไม่ว่าจะคุณหมอแขนงไหนนะครับ ก็อยากคนไข้หายทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นดูที่เจตนาเป็นสำคัญ งั้นถ้าใครทำ Live Blood Analysis แล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้าถูกแปลผลเป็นโรคร้ายๆ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเนาะก็ยังไงว่าหาแพทย์แพทย์แผนปัจจุบันตรวจค้นกันแบบลึกๆนะครับว่ามันมี สิ่งที่เรากลัวแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นในแง่ที่ดีนะครับทำให้คนไข้มี awareness ในการดูแล รักษาสุขภาพมากขึ้น ดูแลร่างกายด้วยการรับประทานอาหารที่ดี อาจจะใช้อาหารเสริมช่วยนะครับ หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกาย นะครับ แล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จิตใจที่เป็นสุขนะครับ ก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดียืนยาวได้เช่นกัน นะครับ ก็วันนี้ก็มาในแนว กลางๆนะธรรมะธรรมะหน่อยนะครับเนาะงั้นก่อนแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยพูดนะหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับสองถึงสามช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ